สวัสดีครับ นี่ผม LittleBear นะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็วันนี้เราจะมาตลุย ด่านบอสนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาไล่ทำ เคลียร์พวกนี้ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นเหมือนเดิม เลย ขาดกบดำอีกแล้ว ขาดอีกแล้ว ขาดแล้วขาดอีก ไม่งั้นไอโบบินนี่แม็กแล้วเนี่ย เสียดาย พยายามเล่นทุกวันนะครับ แต่พอ เล่นทุกวันก็แบบไม่ได้เล่นจริงจังอะไรแบบ ก็แค่แบบ อะไรยังไงแบบ เข้ามา login แล้วก็ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเฉยๆไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม ยังไม่อยาก ได้ เดี๋ยวไล่ทำ พวกเคลียร์ stage ธรรมดาก่อนนะพวกภารกิจก่อน เดี๋ยวพาไปเล่น ด่าน hard นะครับ ด่าน hard ก็ เอาเรื่องอะ หนักจริงหนักจริง มันหนักจริงๆนะด่าน hard อะ เอาไปเถอะ ว้าว อยากลองงัดดู ลองงัดดูดิ5 ตัวแม็กอะ เอาเรื่องเกินตั้ง5 ตัว ว่าน่าจะเอาเรื่องดีจะนั่นไงว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว ว่าดัดมันต้อง อภิมหาถึกแล้วก็แรงจัด ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว แข็งแกร่งเกินไป เองแข็งแกร่งเกินไปแล้วน้องทราย นี่กูก็ตามมึงด้วย โอ้พระเจ้า ดัดกับชินจิศัตรูแข็งมากแข็งจริง ขอแช่ก่อน โอ้ชินจิชินจิชินจิชั่ว ไอ้ช่วย ไอ้ช่วยหัวขั้ว เองชั่วจริงเลย โอ้โห นี่ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว น้ำแข็งลงมากูก็แพ้แล้วน่ะ เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง5 ตัวแม็กอะ นั่นไงน้ำแข็งลงปุ๊บทีมกูตั้งหลักไม่ได้แพ้ ยับ สุดจริงสุดจริงทีมเนี้ยผมยอมรับ ว่าสุดจริง พอแค่ ทีมหลังๆอ่ะด้านหลังตั้งหลักอยู่เราก็ชนะแล้วเฮ้ยอยู่นั่นน่ะ ตั้งหลักอยู่นั่นน่ะเฮ้ยไอโบ ไอโบ โอ้ผมยอมรับว่าทีมนี้แข็งแกร่งจริง5 ตัว เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงขอดูเกียร์แบบแวะดูเกียร์แบบนิดนึง แข็งแกร่ง ไทกะบางนะ ซากุระก็ ยังเห็นยืนได้อยู่ จิจิเห็นยืนอยู่ อันนี้เห็นยืนอยู่ หลบสกิล หลบร้อย เยี่ยม เอาเรื่องเอาเรื่องใส่เกียร์ถูกนะ เป็นสัญชาติญี่ปุ่น ยังไม่ถือโทษโกรธกันนะ ใช่ ถล่มเละอีกนะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอาให้เอาให้ แต่วันนี้ผมจะต้อง ซัด พวกด่านบอส ให้มันรู้ ว่า Little Bear เนี่ยของจริง โดนแน่โดนแน่ยังไงก็ต้องโดน แต่มันหนานะมันหนานะต้องคัดเพื่อนแบบ พิเศษหน่อย หนาจริง แล้วอันนั้น ด่าน ที่ผมถึงคือด่านบอสด้วยนะ ด่านบอสของไอ้ทะเลทรายอ่ะ ด่านที่เท่าไหร่ด่าน60มันบอกว่า60มั้งนี่แหละ น่าจะมีส่วนน่าจะ60ด่านทะเลซวยด่านทะเลทราย มาซวยได้ไง อย่างนี้นะ เล่นตรงไหนก็เล่นไปเถอะ ไม่ได้มีจุดประสงค์หลักอะไรมาก อ้าว พื้นที่เต็ม พระเจ้าโอ้พระเจ้า บุกเลยครับบุกเลยบุกเลย รีบจบๆหน่อยพื้นที่ก็เต็ม เสียใจ พอเติ้ลผมยังเก็บไม่ครบเลยนะ ขาดของจุติ ของด่านจุติหาได้ด่านจุติเดี๋ยวค่อยไปเก็บเอาทีหลัง ไปนะ คิว คิดว่าไม่มีคนออนเลย เราก็เสียใจ มันสามารถเข้า ร่วมกิลเลตได้โอ้จะมาตาย มันก็จะขาดอยู่สองอย่างเข้าร่วมกิเลสหนึ่งครั้งแล้วก็ เตะหลักเตะหลักนี่คือแบบจุดประสงค์หลักของเราเลยนะ จะไปเล่นด่านบอส นี่ด่าน60 ทุกคนคิดว่าผมไหวไหมเออเดี๋ยว ทีมนี้ นี่เราเอาทีมนี้ ขอคัดเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวหาก่อน คิดหนักว่ะ คุณอิมล่ะ คุณอิมขอแค่โทวะ ขอแค่โทวะกับหมีแล้วก็อาม่า โทวะ แล้วก็เยลลี่แล้วก็อาม่าขอแค่สามตัวนี้ไม่ขอตัวอื่นเพราะตัวอื่นน่าจะทำอะไรไม่ได้หรอก ไม่ ไกลอยู่ ไม่ได้ไกลมาก แชร์ไปแชร์ไป ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน เฮ้ยมันหายแข็งแล้วมันหายแข็งแล้ว แล้ว ก๊อปปี้มาเยอะๆแล้วก็เอาลีออกตัวลี ถล่มยับถล่มยับ ก๊อปปี้มันเยอะๆ ก๊อปปี้ไอ้ช้างมันมาเนี่ยจะตีป้อมตัวเองแตก โอ้กระตุกกระตุกจัดครับกระตุกจัด โอ้ โหมึงก๊อปปี้เยอะขนาดนี้มึง ไม่แตะวะ ดูดิ เออ โอ้ ไอ้เหี้ย ดู ตัวก๊อปปี้โคตรเยอะอะ โอ้ ก็ สูตรนี้ใช้ได้ผลนะครับเป็นสูตรของ พี่ TK Ranger นะครับ เป็นตัวชนตัวหนึ่งแล้วก็ตัวบัฟอมตะให้แบบวิ่งเร็วๆตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นตัว Copy แล้วก็ตัว Re skill ผมก็จะใช้เป็นแบบนี้นะ เป็นตัวนี้นักเรียน ตัวชนแล้วก็ดุริยางค์บัฟวิ่ง แล้วก็มี มูนเยลลี่กับดาวินชี Copy แล้วก็ เจ้าเอลซ่าเป็นตัวรีสกิล ด่านนี้ยากไหมเอาใครมาก็ได้ ไหวหมดอะ โอ้ยเดี๋ยว น้องทราย มึงไปชิดป้อมกูไป เองไปชิดป้อมพี่กันไปน้องทราย อย่ารีบบังอาจมาประชิดป้อมพี่นะน้องทราย อันตรายนะอันตราย แบบด่านใกล้ๆประชิดป้อมอะไรแบบนี้ เยี่ยม นี่ก็เป็นแนวทางนะครับแนวทางในการผ่านด่าน hard นะครับ ก็ ตัวก๊อปปี้ก็ควรจะเป็นดาวินชี ฮิมาหรือไม่ก็ ตัวไอ คาลิส แล้วก็มุนเยลลี่ ตัวลำเย้ายวนตัวก๊อปปี้อะไรแบบนี้ใครจะเอามาใช้สัก2ตัว ว่า2ตัวกำลังพอดีนะ สำหรับผม โอ้ย ก็ใกล้เยอะ จะเข้ามาใกล้พี่หลายน้องทราย ชิวๆครับ ชิวๆ เยี่ยม เรียบร้อย ชิวๆเลยน้องทราย เรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ของจริงของจริง โอเคเดี๋ยวผมว่าจะ เล่นแค่นี้นะครับ แนวทางในด่าน hard ด่านยาก มันก็แบบ ยากนะ ถ้าเกิดคนมี ตัวแบบไม่แข็งพอนี่ ผมว่ามันยากนะ ยากจริง มาดูนะ แล้วก็ ทิ้งท้ายคลิปก็ สุ่มตัวเลยแล้วกัน สุ่มไปสุ่มไปสุ่มไป ก็สำหรับบาแสงผมว่า ถ้าได้มาก็ เฉยๆนะความรู้สึกผมโอ้โห เปิดมาก็เป็นโคนี่เด็กโรงเรียนเลย แต่ตอนแต่ก่อนนี้อยากได้ไม่ออก เพราะไอตอนไม่อยากได้ไม่ออกออกดีมาก 8 ดาวเป็นดาวอัลต้า ออกดีจัด โอ้โหลีโอนวย ลีโอนวยหัวขาด ลีโอนาดหัวเราจะไม่ผวนนะครับเราจะไม่ผวน มันจะเป็นสิ่งไม่ดีต่อประชาชน โอ้เยี่ยม ลูกเซลเมอรี่ เรียบร้อยครับแห้วมันสุ่มวันนี้ได้เลย มันก็ไม่มีอะไรน่าสุ่มไม่มีอะไรดีเลย บอแสง แล้วก็ skill มันก็ยังไม่ได้เวอร์วังลังการเลยนะ สำหรับผมยังว่าเฉยๆ ส่วนใหญ่ผมจะชอบเป็นพวกแบบ พวกเจสสิก้าโคนี่สล็อต อะไรแบบนี้นะครับ ไอตัวนี้ยังถือว่าเฉยๆอยู่ ผมต้องการแบบ ตัวป่วน โอ้นี่ไงพูดมากโดนใบเหลืองเลย โอ้โห มีอะไรให้สุ่มแล้ว ไม่มีอันนี้ให้สุ่มอยู่นี่นะ ในนี้ไม่ขออะไรมากขอแค่ตัวเดียวคือเซลลี่หมากรุกอะผมต้องการตัวกันบิน หรือถ้ามันมีมูลผีจีนก็เอามาให้ก็ได้ ตัวกันบิน ท้อเลย แมวกวัก เห็นกวักความโชคดีมาเลยน้องชาย ไม่มีแล้ว เยี่ยม ก็ พูดคุยเป็นแนวทางแค่นี้นะครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะครับก็เลยแบบมาลองถ่ายคลิปดู ก็ แค่นี้นะครับก็เป็นมาเป็นแนวทางว่าด่าน ระดับ hard ด่านยาก มันควรที่จะเป็นยังไงก็ ควรที่มีตัวชนตัวแท้ง1ตัว ตัว buff อมตะหรือแบบ buff วิ่งไวๆอ่ะสัก1ตัว แล้วก็ตัวรี skill 1ตัว แล้วก็เป็นก๊อปปี้2ตัว ไม่งั้นก็เอาเป็นแบบ ตัวแท้ง2ตัวเลยก็ได้กลัวยืนไม่อยู่ แล้วก็เป็นแบบ